พวกเราก็ยิง ยิง ยิงก็ไกลไกลก็โตตะไกล ตะไกลก็โตตะคำว่านั่น ยิงยิง พวกแกคิดได้ก็แกจะรอดได้เหรอตายหนูถอ โฮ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 กอยสอ ตายนายกอง เอออะไรอ่ะ โอ้ไปก็กองที่กี่นั่น ไอ้เขาหันไต ใคร ก้อย นาย เฮ้ยเฮ้ยนายหันไตนายหันไตไปก่อนนะกู ได้แล้วนาย ตายจ้ะ ที่การจนผิดกับฉัน ทำผิดอย่างนั้นทั้งหมด
It's my fault.
นายคำว่านั่น
It was always my fault.
นายนะ โอ้ง่ายนะคำว่านั้นตายแล้ว ยิงยิง กันนี้ละกันน้อย กันไปดี โอ้เงา กันน้อยคนสีอะไร แกคิดเหรอว่าแกเอาเงินออกได้ อะไรอ่ะ เกะกะ แก ทำลายก็อืม กระจอกก็พวกแกกะ อะไรวะ ทำอะไรได้แบบนะ ฮ่าฮ่า โอ้เกอไป อ๋อได้กินก็ข้าวก็ก็เตะกี่ยะ ก็ไปก็กำก็ดังก็ก็ตังก็ตังก็เราก็ เดี๋ยวแกันตอนข่าวน้อย อะไรอ่ะ เออ เสียกันละ ในโค น้อย พวกเขาไปแล้วไปก่อนแต่ก็เกินอะไร ตามไปละเก็บงาน แกก็หนีไปไหน นะ ก่อนหน่อยไหนกันอ่ะ พวกเขาไปแล้วกันเหรอ นายนั่นลำบากแล้ว นาย แก นายกันกันกัน กันที่ก็ นายหนี ดีแล้ว นะแกเอ้ยโยบ ก็นายกันนี่ เอาไปเลย ดีแล้ว พวกกัน ตามมากับวิกฤต ตามมากิน นายกับคนนี้ เออ อะไรเนี่ย หนี ดีเร็ว โอเค ช่วงงานก็วันนี้ครับ มามา เออ ไปซะ อย่าไปหา แขนทางอันนี้ไม่ค่อยไปได้สวยดีฮะ เออ สวยค่ะรอดแล้วนะ แขนสัมผัสตัดมีที่ยมคณา พวกก็ดีก็ไก่รอดแล้ว ไปดีคองหนี คอกหน่อยก็พวกก็ ฮ่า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 